สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เป็นวันที่ 16 พฤศจิกายนนะคะก็เป็นมื้อออกผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ หรือว่ามื้อหวยออกเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะ แอดกับมารุ่นนะคะ รุ่นหวยอยู่บ้านนาให้ห้านาลาบานี่คือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะพิเศษเจ๊จินดากับมารุ่นน้ำนะคะ ถามอากาศแล้วก่อนรุ่นกันค่ะสวัสดีค่ะเจ๊จินดา
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงเนาะเจ๊
หัวใจเต้น
ความรู้สึกตอนนี้
หัวใจเต้นพี่น้อง เต้นมาอุ้ยต้องถือเลขแน่ๆพี่น้อง
โอ้
แต่ว่าถ้าออกหาเจ็ดเนี่ยขอบอกเลยบ่ได้กินน้ำเพิ่น
เป็นหยังค่ะ
เพิ่นคืนเบิดแล้วค่ะพี่น้อง
แต่ว่าสามหาได้อยู่บ่
สามหาได้อยู่ค่ะ แต่ว่าได้ได้บ่หลายเนาะค่ะเนาะ
ขนาดซื้อไว้แตะกอนหมูเนาะเละ
ซื้อแต่ก่อนหมูตั้งแต่มือฝันพวก
แต่ตองวดเจ๊จินดาส่งมาให้ในเมสเซนเจอร์เนาะ
แต่ต่องวดพวกค่ะ แม่นค่ะ ก็ไปซื้อไว้เขาเพิ่งสิคืนเมื่อวานนี่ค่ะ
อืมเอาบ่เป็นหยังแสดงว่าสามหาถือ
แต่
สวัสดีค่ะเจ๊
แล้วล่ะ
สวัสดีค่ะ
จินดาค่ะ สวัสดี
เมื่อนี้มาเฮามารุ่นรวยไปน้ำกันนะพี่น้องเนาะ
ค่ะ รวยๆไปด้วยกัน
แต่ว่า อย่าให้คันว่าหนูถือเลขหนูกำลังสิคิดว่า หนูกำลังมีความคิดสิไปแล้วพี่น้อง
อย่าเฟิมอย่าเฟิมใจรุ่นก้อนเจ้รุ่นก้อน
จะไปแล้วพี่น้อง
รุ่นก้อนรุ่นก้อน
มีหมองไปแล้วพี่น้อง
มีแล้วมีในใจว่า
เอาเอาเอา
มีนะใจแล้วพี่น้องแต่บ่บอก
ให้ถือ เลขออกมาก่อนเนาะ
ให้เลขออกมาก่อน
นำเจ๊จินดาให้ท่านเด้อค่ะ
สิแลนทันบ่
ตามให้ทันนะคะ
แต่ว่าว่าไว้ก่อนนะพี่น้องเด้อสิถอดสินเล่นกับยันเพ้นอยากอาย
บ่ได้อยากอายเพิ่นได้ยานเพิ่นน่ะอาย
บ่ได้อยากอายนะค่ะยันเพ้นอยากอาย
ยายเพิ่นอย่าอาย
ค่ะ
เนาะค่ะเนาะ
การนั่นมันมา
ค่ะ
ฮะ
ถือกับอันถือกับไปมันบ่บ่ถือกับไปมันมาอันนั้น นี่มากินขนมลูก
ไปคือเก่าค่ะพี่น้องมาเมื่อนี้ต้องไปค่ะ
มันค่อยสิอยู่ได้
เมื่อ มันจังสิอยู่ได้ค่ะ มันต้องปลดปล่อยค่ะพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
ปล่อยตัว
เอารอรุ่นไปน้ำกันค่ะใกล้แล้วใกล้แล้ว
ปลดปล่อยค่ะล้อล้นไปน้ำกันเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ใกล้แล้วค่ะพี่น้อง
ค่ะ
จะม่งแล้วล่ะเดี๋ยวนี้
หมู
เดี๋ยวเอา เอาเอาไม่ด้วยคาถาบางหนึงแหม
เอา
ปลา
คาถาไหมคาถาไหมบางหนึ่ง
ม่านมาหาอัน
กระถาบ่ค่ะ
อืม
ได้
ท่องบางหนึ่งไหม
ได้กินปลาแดกกับเกียร์
เอา พี่น้อง ไปใต้บ่ได้เลยพี่น้อง แต่ถ้าไปลี่นี่พ่อสิได้ลี่อยู่ค่ะพี่น้อง
เอา คาถาบางหนึ่งไหม
นี่ละค่ะ
เขาเขาก็หลาย
อมนะโมตัดเสือเหลือนั่นกระตัดทรงเหลือจากทรงเฮ็ดผ้าเสร็จมือ บ้านนี้ก็เขาก็ยาวไปถ่าตัวพี่น้อง คิ้วเจ้าก็เขียนได้ดี ปากบ่แดงก็เอาลิ้นมาแหลดโอจังบาตาหอดเออระนอ
มื้อนี้นี่ม่วนนี่ครับเจ๊จินดาเพิ่นก็มาเด้อครับเจ๊จินดาก็มาครับ
พี่น้องเดี๋ยวก็ฮู้เดี๋ยวก็นอก ตอนนี้กำลังคึกอยู่
ขาวครับรูปเลขภูขาวไปน้ำครับ
นั่นนะพี่น้อง
ใจเป็นตึบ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 เนาะเจ๊เนาะ
เจ็ดหกศูนย์สามเก้าเจ็ดสี่ครับเลขภูขาว
ใจมันเต้นตึกตึกๆ
คันมีหนึ่งน้ำนาเนี่ย คือหมดซีดรุ่นแมันมาเจ๊
เบิร์ดบ่มีแล้วค่ะ
เอาเบล
เบิร์ดซีดพี่น้องนี่ละค่ะ
ตัวใดตัวใดช่วยให้พี่น้องได้เห็นนะ
นี่ละค่ะ
สามห้าเจ็ดโอ
ใส่
เมื่อนี้สิถึงรางวัลที่หนึ่ง
้
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเจ๊จินดา
เลยพ่อใหญ่ให้ห้าท่อหนึ่งหกเก้าไว้ก่อนเลย
สามห้าเจ็ดนะครับ
อยู่โรงพยาบาลพี่บุญรักษ์
หนึ่ง
ไป
ครับ
หกหกเก้าป่ะ
เบิ่งเจ๊พี่จังมวนครับ
แมน
เบิ่งเจ๊เพิ่น
นี่ละค่ะ คันลี่นี่พ่อสิไดลี่น้ำโมอยู่ แต่ถ้าว่าไปใต้นี่คือไปบ่ได้เลยค่ะพี่น้อง
ห้าเจ็ดตัวนี่เป็นส่วนมากมันบ่เจ๊
แมนค่ะก็ยังว่าอมนะโมตัดเสือเหลือนั่นกระจัดทรงเหลือจากทรงเฮ็ดพาเศษมือเพิ่นว่า
นั่นมาตรงเนี้ย มาตรงเนี้ยไม่กิน
ว่าไปกินข้าวก่อน
โอ้แน่นอนเลยเจ๊
นี่ล่ะค่ะพี่น้อง อืม
เอาให้เจ๊จินดากินก่อนมาบ้านนายให้ห้าก็ได้กินปลาแดกค่ะ
มา
ปลาแดก
โอ
เด้อมาเด้อ
กับเกีย
้ยเพิ่นก็ให้กินปลาแดกจังซี่
โอ้ยมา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 
กินปลาแดกจังแซ่บว่าซั่นโอ้ยพี่น้องเอ้ย
อันบาทเลขออกเขาก็ยันกินอัน
ห่วย
ลาบงัว
เลขบ่ออกก็กินปลาแดกจังซี่ล่ะครับคนบ่ถือเลข
อีหยังอันนี้มันคือบ่ขาดออกจากกัน
อืมเจ้าเอารถ
โอ้เจ๊จินดาแล้วหาแตะหมักสมนี่ค่ะโอ้
เอาแม่เอาแม่เฮ็ดให้มันขาดให้
เก็ดแข
จับ
ข่อยแน่
วน้ำเหล้า
มันซ้ำให้เล่าเนี่ยมันหมุน
เฮ็ดให้มันขาดให้ข่อยแน่
จับซ้ำไว้นะ
มาเบิ่งเจ๊จินดากินนั่นหยังล่ะครับบู๊ยมีแต่ปลาแดก
ได้กินได้เกียกับปลาแดกมาบ้านนี้ฮะ
มีแต่ปลาแดกล้วนๆตัวนี่ไหม
นี่ล่ะคนอีสานเขาจังว่าคนอีสานมันบ่เจ๊
เบิ่งครับ
พี่น้อง
บางคนโชคคือกันสีกปลาแดกรั่วๆรั่วๆอยู่
พี่น้อง
ให้ห้าก็กินปลาแดกพ่อพ่อพุ่งออกแล้วครับพ่อกินปลาแดกหลายให้ห้าก็ได้
เนี่ย
พี่น้อง ผู้ใดอยากอ้ำไหมพี่น้อง
โอ้
บู๊ยเบิ่งเจ๊จินดาครับเบิ่ง
เค็ดแขวค่ะเค็ดแขว
นี่ล่ะค่ะ
เบิ่ง
คนอีสานโดยกำเนิด แมนของแสบอยู่กับปลาแดกค่ะพี่น้อง
มักนาวกับปลาแดกตัวนั้นบู๊ย
แมนกับบักพริกพร้อมเห็นบ่
ผักพริกหน่วย
บักพริกหน่วยเด้อสิกินให้เบิ่ง
เบิงเบิงค่ะ อืมนิ้วเรามาสมเลยเนี่ย
โอ้ยพี่น้องไม่กินน้ำกันนะครับ
โอ้ยน้ำลายออก
กินปลาร้ากับบักนาวกับบักพริกครับ
เป็นแต่
เจ๊จินดากินมามีอาการแต่ว่าซุ่มเบิงซุ่มทายอยู่นี่
โอ้ย
พี่น้อง เก็บลอตเตอรี่ก่อน
เอากินกินเจ๊
ฟังฟังเจ๊
เอามันรุ่นเฮา
หกสี่แปด
หกสี่
หกสี่
หก
โอ
แปด
แปด
สี่แปดฟังอีกครั้งนะคะ
้ยหกสี่แปด
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกหกสี่แปดต่อไปท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมา
หกสี่แปดออกไปแล้วครับ
สี่แปดไปแล้วค่ะ
ใหม่นะคะ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด
อืมเหม็นปลาแดกอยู่มือเด้อ
ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองซึ่งจะเป็นครั้งสุดท้ายค่ะ
เหม็น
อืม
ร้านมาเหม็น
เอาพี่น้องไปใส่เหมือดนั่นดูทางเปลี่ยนหาร้อยเหรียญสอง
มันมันอยู่ใน YouTube
บ่แบ่งมา YouTube แล้วบ่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
ว่ามีป่ะ
ไม่มีเลยเพันว่า
เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวก็มีเจ้
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
บอกว่าบน
ที่ในหลักที่สี่นะคะ
มันเป็นยังไงคือเว้าซ่าแต่เดียวนี่
ตลับ
โอ้บอกคนถ่าเตี้ย
ไม่สามารถเปิดฝา
ฮะ
โอ้บอกคนถ่าฟังวะ
โอ้ยยังหูใส่จนเมื่อย
ด้วยอำนาจและหน้าที่ของประธานกรรมการออกรางวัลนะคะ ในขณะที่ทำการออกรางวัล
เป็นใจฮึบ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 บ่เจ้
อุปกรณ์ออกรางวัลชำรุดหรือขัดข้อง โดยเห็นว่าจะใช้ออกรางวัลต่อไปไม่ได้
นี่แหละครับบรรยากาศรุ่นหวยครับเบิ้งรอบๆครับ
ประธานกรรมการเป็นเด็ดขาด
อ๋อของเจ๊จินดาว่ามีเลขหนึ่งสั่นอันนี้เลขหนึ่งอาญะอยู่
ข่อยบ่มีเลขหนึ่งเลยอะ เออ
คอยเอามาหมดบ่
มีหลายช่องครับมื้อนี้
มีหลายช่องครับ
ครับสอพาโชคมนมลทกาญพารวยเฮฮาพารวยรัตมณีชาแนลช่อง
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ๊จินดามีคอยเอาหมดนี่ละเมื่อนั้น
มงคลโชคนวลพารวยน้อยพารวย โอ้เยอะแยะครับจำก็ว่าได้มันหลายครับมีแต่ช่อง
ขณะนี้
หูกระปู
สาน้ำหน่อยนะครับ
จ้า
เจ๊จินดาโดดว่าได้มื้อนี้
มาแล้ววันมาแล้วมาแล้ว
สี่เจ็ดหนึ่ง
โอ้
สี่เจ็ด
ย
ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลข
เอาละเด้อบาทนี่
โอ้ยมันไปออกนาเนาะล่ะ
ไปออกนาแล้ว
เจ็ดหนึ่ง
สี่เจ็ดหนึ่งออกไปแล้วครับ ชุดหนึ่งอะ
เฮ็ดจังไดเจ็ดหนึ่งข่อยอาญาอยู่ท้ายพุ่นน่ะ
ออกไปครบแล้วสองครั้ง ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งจำนวนสองพันรางวัล
ผ่านไปแล้วพี่น้อง
รางวัลละ
ผ่านไปแล้วหนึ่งครับ
ค่ะ
ไปพันสี่แปดหนึ่งเลขหน้า
ใกล้แล้วใกล้แล้ว เอาละเฮา รอ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
รอรุ่นเลขท้าย
ที่สี่
รอเลขท้ายสามตัว โอ้ยเบิ้งของสอพระโชคนี่
หูออกฮ้อนวัดหู <laughs> พี่น้องโอ้ฮ้อนวัดหูเลยเด้อบาทนี่
หูฮ้อนแล้วเจ๊จินดา
หูฮ้อนแล้ว
พ่อมือเศร้าได้สรุปปูหน้องคายบ่
เอาบ่ได้
มือเย็นบ่เลยพี่น้องว้าวไว้ไว้นี่เป็นไง
ห่วยมันก็สิอยู่นำกันตัวก็สังเกตบ่
เลขท้ายสามตัว
มันคือบ่มี
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกแปด
บ่เห็นปูน้องค่าย
สี่ สี่
แปด
โอ้ย
สี่ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก
แปดสี่สี่โอ้ยคือไก่ความจริงพี่น้องพี่น้อง
คือไก่แต่พี่น้องเอ้ยตายแล้วก็จะเป็นเฮ็ดจังไดเด้อบาดนี้ข่อยคือเมื่อยแต่น้องบาดนี่
ข่อยคือเมื่อยไปนาแท้เตี้ย
ไปท่านประธานกรรมการ จะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้าย
โชว์ให้เบิ่ง
อืมเอาไปโชว์ไปโชว์เลย
ฟันหนึ่งหกกับห้านี่เลยห้าห้า
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
เริ่มฮ้อนแล้ว
สองสี่ห้า
โอ้ย
ห้าฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสามตัว
เลขวัดกุนแฮ
เลขที่ออก
ห้าสองสี่
ห้าสองสี่วัดกุนแฮ
ห้าสองสี่
สองสี่ห้า
รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไป
ยอดกัน
ครบแล้วสอง
ยอดกระถินน้ำเนาะ
ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่ง
พี่น้อง
เลขเฮห้าพี่น้องครับวิ่งบนสามวิ่งล่างสี่กับแปดเด้อจับคู่ให้สามศูนย์สามหนึ่งสามสองบน
มาแล้ว
ที่สี่
ล่างมีสี่หนึ่งสามหนึ่งแล้วก็แปดสี่เอาแม่นเลยเด้อครับ เด้อบานนี่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
สิเขาบ่นะครับ
ที่หกจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่และหลักที่หกออกรางวัล
เลขฝันหนึ่งสี่บ่ได้ลงนะครับ เลขฝันมื้อเช้านี่ลืมเว้าสู่ฟัง
รางวัลประจำหลักหน่วยนะคะ เป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
เอารอลุ้น
โอ้เป็นจั่งใดเจ๊
การฝึกงานพัฒนา
เป็นจั่งใดห้าวเดี๋ยวนี้
เฮ้ยเมื่อย
ความสงบเรียบร้อยสำนักการสอบสวนและนิติการ
เอาเลขล่างก่อนนะครับ
เทียนสวัสดิ์และผู้ที่ยืนประจำหลักสิบได้แก่ผู้แทนภาค
นั่งบ่ได้แล้ว
นางสาวปาริชาติ
หนีก่อนนะเก้าอี้
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
โอ้ยมาแล้วมาแล้วเจ้พร้อมแล้ว
พร้อมแล้ว
มามามาโชว์แล้วเดี๋ยวสิรุ่นเลขท้ายสองตัว
ยังที่ที่เลขกันไทย
แปดสี่สี่
เลขล่างเลขล่างนะครับเฮฮาพารวย ล่างงวดนี้จะเป็นยังไงนะครับ
รุ่นครับรุ่นรุ่นของสพโชคนะครับ
โอ้หัวใจสิวาย
มันโดนไล่
รางวัลเลขท้ายสองตัววันที่ 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 เลขที่ออก
สี่
ห้า เจ็ด
หมูตุนหมูตุน
ตรงครับห้าเจ็ดสองโชคครับ
ครับ
ห้าเจ็ดออกเลยครับ
พี่น้องได้จักไปเจ้ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดห้าเจ็ดห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดพี่น้อง
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ไม่เหลือแล้วนะครับไม่เหลือแล้ว
นี่แหละค่ะ
เต็มครับหาเจ็ด
เต็มเต็มๆค่ะ
เจ๊จินดาพ่อเลขเจ๊จินดาครับสามห้า
สามห้าเจ็ดค่ะ
ตรงเลยครับอ้าวมันออกได้นะครับโอ้แปด
ค่อยซื้อค่อยซื้อใต้บ่ได้เลย
จักใบเจ้าได้จักใบ
ลงมาหนมูอยู่ด้วยครับ
โอ้ยค่อยตื่นเต้นแฮง
หวยซ่องหาเจ็ดนะ
แม่น
สอพาโชคได้สองใบค่ะ
มันเสือบ่ได้ก็ว่าเป็นหยังมันกับข่าวชุดแรกค่ะ
ห้า
ห้าเจ็ดห้าเจ็ดนะครับ
เจ็ด
ห้าเจ็ดครับห้าเจ็ดครับสอพระโชคครับ
แปด
หัวซองหัวซองนะครับ
สิบ
สองใบแล้วก็สูตรของสอพาโชค
สิบเอ็ด
ไว้ค่ะ
สิบสอง
จักใบ
สิบสองใบ
ตรงเป๊ะ
เออสอพระโศกสอพระโศกได้ป่ะล่ะ
ไปเม็ดเดียวโค
เข่าเจ๊เข่าคักเข่าเนี่ยเจ๊จินดาฝันได้ต่องวด
ต่องวดค่ะสามห้าเจ็ด
กุด
แต่ว่าซื้อใต้เขามาขึ้นเบิดค่ะพี่น้อง
เบิ่งให้ได้
เหลือแต่ลอตเตอรี่ได้ซ้ำนี่ค่ะ
เดี๋ยวล้วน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 อีกค่ะ
โอ้ยไปคือสั่นแต่เหรอ
ตรงตรงๆเลยครับราคาครับ
ตอนนี้ค่ะ คิดว่าจะรวยรวยเกือบทั่วทั้งประเทศนะคะ ทั้งกุดแห่ทั้งปูนาคนะคะเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะคะ
ใต้นะ
พี่น้องก็ดีโชคดีนะ
หมูตุนครับ
หมากะคาบ
หมูตุน
หมากะคาบขาเจ็ดจักใบค่ะเจ๊ได้ทั้งหมดจักใบ
โอ้ย
ตายตายตาย
พี่น้องบ่มีนะครับนี่ห้าบ่มี มีแต่อยู่ในนี่นะครับ
ครับครับครับ
มีแต่อยู่ในเลขประจำวันนะครับนี่ครับ
ตรงตรงๆเลยครับ
ห้าเจ็ดนี่หลายค่ะหลายห้าเจ็ด
เลขประจำวันนะครับนี่ห้าพันด้วยนะครับนี่ครับ
ห้าสามเจ็ด
สามห้าเจ็ด
เจ๊จินดากระตรงคือกันครับ
นับนับมาท่านไหน
ปูนาค
คนแห่แตก
เจ๊จินดา เข้าหลายเข้าหลายสำนักค่ะ
นะครับ
แมน
เอาเจ็ดห้าหนึ่งเด้เป็นบัตรเล่นเนาะ
อู้ข่อยสั่นแฮงข่อยซื้อเลขบ่ได้ข่อยซื้อเลขบ่ได้
ที่เหลือใจมันบ่เจ๊
จะมาเหลือใจแท้เด้ปูให้คักแน่ไม่หาเจ็ด
เจ๊จินดาส่งให้แต่ตองวด
แม่นส่งตั้งแต่ตองวดเลย
นี่หลักฐาน
โทรหาแม่นวลและแม่นวล
ออกเลขอันดีๆเด้
หนูโทรหาแม่นวลหนูฝันสามหาเจ็ดแม่นวลจื้อใส่หนูได้เด้อหนูว่าสิดิ
อครับว่าซั่น
แม่งค่ะเจ๊จินดาได้ส่งให้ค่ะ
วัดคุณแง่เขาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม
โอ้ปู่ฤาษี
ลมพอทองเน้นๆเลย
เขาหลายสำนักนะครับเขาหลายสำนัก
หลายสำนักค่ะห้าเจ็ดนี่หลาย
ผู้ดงครับเจ็ดห้าตรง
ได้ซ้ำนี่
ครับ
ปู่ธุดงค์
ไข่กว่า
เมืองเลยบอก
ไข่กว่าบ่ได้อีดอกเจ๊เนาะ
สามเจ็ดนี่ครับเจ็ดห้ากับสามตรงเลยครับเพราะว่า
โอ้ บอกแล้วว่าอย่าโทรมานะครับ บอกแล้วว่าอย่าโทรมานะครับ พี่น้องแฟนเพจแอดก็บอกแล้วนะครับ
ค่ะ
อย่าเพิ่งโทรมานะครับ พี่น้องแฟนเพจอย่าเพิ่งโทรมาแอดก็เคยบอกแล้วนะครับ
ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่
ตอนนี้กำลังไลฟ์สดอยู่นะครับ พี่น้องแฟนเพจบ่ต้องโทร
พี่น้อง FC เถือกเลขรวย
ดีใจรวยๆกันไปเลยนะครับ
ดีใจด้วยพี่น้องดีใจน้ำสุขุสุขคนนะพี่น้อง
บ่ถือกจังใดค่ะจักใบค่ะบ่ถือกจังใดมีจักใบบางหนึ่ง
สิบสอง
สิบสองใบ
เอาก็
สิบสองใบเนาะพี่น้อง
คนให้ซ้ำเนี่ย
จ้า
ก็ดีใจเนาะเจ๊เนาะ
ดีใจ
ตะเคียนห้าเจ็ดครับ ต้นตะเคียน
โอ้มีตัวเลขหาเจ็ดออกอีหลีเนาะ
ครับอุทัยเทวีครับห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดนี่มันมา มันมันดังคักค่ะ
หวยซองห้าหมื่นห้าเจ็ดเต็มเต็ม
มันเนาะคอยคอยไปใต้บ่ได้
หัวซองมา
คอยไปห้าหก
คลิปแรกไอ้หวยซองค่ะหวยซองห้าหมื่นเข้าเต็มเต็มๆนะคะ ไม่ได้กลับเลย
คลิปแรก
หัวซองคลิปแรกนะครับ หัวซองคลิปแรกเต็มเต็มๆนะครับนี่ครับ
รุ่นบนบาทเนี่ยโอ้ดีใจน้ำ FC
ต่อไปบนนะครับ
เขาเอาเมื่อไหร่วัดต้นเรียบแกโอ้วัดต้นเรียบ
ได้หมายเลข
โอ้สั่นหมดเลย โอ้คันคันเขาบ่มาคืนข่อยในเซ็ตเลย
ห้าเจ็ดนะ
ครับ
เสียดายเนาะ
ได้ได้ไปใต้อยู่
ไปใต้นะเขามาส่งหมดแล้ว
เราเลยได้ตะลี่
ได้แตลี่ ไปได้แตลี่พี่น้อง ใต้ไปบ่ฮอดพี่น้อง
ลี่ได้
เอาวัดวัดต้นเรียบนี่
ลี่เลย
วัดต้นเดียวกันเออหนึ่งเจ็ดห้านะครับเจ็ดห้าห้าเจ็ดโอเค
โอ้ยเขาคักเขาแน่เนาะ
เอาตรงๆ
นี่ถือว่าผ่านครับวัดต้นเรียบ
มาเพิ่นก็มากระสวบขาข่อย
ไอ้หมูตุนนี่คันเต้นนี่แม่นรอดคันเต้น
ข่อยกระเตรียมแล้วพี่น้องข่อยจะถึงรางวัลที่หนึ่งแล้วพี่น้อง
ระวังหัวนะเจ๊
เก้าอี้คอยสิรู้
มันจังไหนล่ะบัดนี้ถวยพระแดกกับพ่อถวยพระแดกข่อยย่านหมากัด
เอาระวังหลาน
ออกอีหยัง
ระวังหลานเด้อ
เจ้าจะตำร้านนั่นน่ะนะ
เอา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 เก้าอี้ออกเจ๊
คือคือกันจ้าว่าสั้นโอ้ยดีใจมันเด้อพี่น้องครับ พี่น้องแฟนเพจครับอย่าอย่าเพิ่งโทรมาเด้อครับ เด้อให้จบจากการไล่สดนี่ก่อนนะครับบ่โทรมาก็ได้นะครับ พิมพ์มาเดี๋ยวแอดจะเอาไลไปไล่ตอบนะครับ
เขาหลายหลาย
เพราะว่าถ้าพิมพ์มานี่โทรศัพท์แอด
โอ้ยข่อยย่านหมาสวบขาข่อย
เลยนะครับ
โดนัทโอ้น
ยังมีจังไหนเอาข่อยสิ
พาพาน้องออกกันลูก
แฟนน้องก็อยู่สาว
เลขพ่อใหญ่บ่มานํกันกับเขานะครับ
เจ๊จินดาเจ๊จินดา
เกือบไปเด้อ
ครับเอาของเจ๊นะครับของ
เลขจินดาสามห้าเจ็ดนะครับ
ที่ชุดแดงๆเมื่อกี้นะครับสามห้าเจ็ดตรงๆเลยครับ
ฟังฟัง
6พฤศจิกายน มาแล้วมาแล้วพุทธศักราช 2564เลขที่ออก
รางวัลที่หนึ่งครับพี่น้อง
นี่บ่
ศูนย์สามสอง
อุ้ย
เจ็ดหกหนึ่ง
เจ็ดหกหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเจ็ดหกหนึ่งเห็นมาอ่อนสินเขาเว้ากันน่ะ
สินออมสิน
อ่อนสินน่ะออกกันเลยเขาเว้ากันมันเสือว่าท่านแล้ว ไปใส่เอาเอาน้ำเจ๊จินดา น้ำเจ๊จินดาค่ะ หมูตุน
เดี๋ยวเดี๋ยว
หมูตุน
เอาอันเสียงเสียงมาเปิดดนตรี
เขาเขา
เต็ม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 
พี่น้อง
เท่านี้นึงดิ
เขาพ่อใหญ่ พี่น้อง
โอ้ยสัญญาณ
เบิ่ง
นี่เท่านี้
เพราะว่างวดเมื่อก่อนนั่นถือเลขสามแปด
โอ้ยสัญญาณหลุดแล้วมานี่
กิ้งลงสา
ครับ
เขาพ่อใหญ่เฮฮาตายหมด เหลือทำนี้นะสิบสามเลย
นั่นข้าวเจ้านะครับอยู่ทั้ง
แม่นพี่น้อง
ข้าวเหนียวครับ
เลขนั้นมีหนึ่งแน่นอนครับ
นี่ครับ
เลขธรรมธรรมดา
อ๋อหกหนึ่ง
เว้ากันอยู่มามาว่าอ่อนสินสิมาออกเลขไง
เออนั่นเห็นบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปพี่ครับ
เพราะว่าอาจารย์อันนั้นเพิ่นบอกว่า
หาเจ็ด
แม่น
ลอตเตอรี่ใต้ดินบ่ได้เลยพี่น้อง
ครับ
เพราะว่าบ่ซื้อละเอ้ยบ่ซื้อใต้ดิน
แม่น
ลอตเตอรี่
ซื้อแต่ลอตเตอรี่พี่น้อง
ได้ทั้งหมดกี่ใบนะคะเจ๊
สิบสองใบ
สิบสองใบ
จ้า เอาเลยรวยๆอู้มวนคัก นี่ละค่ะ มาซ้อมเขาพญายเฮห้าสิบสามไหล
นั่นนั่น
ไว้ซ้ำนี่
นั่นข้าวเจ้า นั่นข้าวเจ้าไปซี่ให้แน่นั่นนี่ข้าวเจ้านะครับ
เขาเจ้า
นี่ข้าวเหนียวครับนี่
นี่เขาเนี่ย
บ่แม่นเจ๊จินดามาเกียกงวดนั่นบอกค่ะ
เกียของเพิ่นเขาเพิ่นตายหมดนี่ละค่ะ
ไปไปฟ้อนบ้านี่ไปฟ้อนทั้งกระท่อมบ้านี่ไปพี่น้องครับ
โอ้ย
เจ็ดหกหนึ่ง
เจ็ดหกหนึ่ง
กุดแห่เจ็ดหาหนึ่ง
แม่น
เกือบแต้มเดียว
เจ็ดห้าหนึ่งครับ
เจ็ดขยันนี่ลีทั้งบนทั้งล่าง
คอยบอกเจ็ดหกสี่แล้วก็วิ่งเจ็ดเห็นบอก
เลขแม่มันเจ้าแล้วโอเค.